คุณมาได้กับการอภิปรายเมื่อวานนี้ของภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะในฐานะรัฐบาลประเมินเมื่อวานนี้
ก็ดีนะครับ ผมมองว่าวันนี้ ผิดคาด ก็คือว่าตอนแรกคิดว่าน้องๆพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาจะอภิปรายในเชิงที่ออกไปนอกจอ แต่ปรากฏว่าส่วนใหญ่เมื่อวานก็เป็นเชิงวิชาการ นะครับเป็นเชิงวิชาการ โดยเฉพาะคุณไหมคุณสิริกัญญาก็ดีหรือท่านหัวหน้าชัยธวัฒน์ก็ดี นะครับอยู่ในกรอบแต่ก็อาจจะหลุดบ้างเป็นเรื่องของวาทกรรมนี่แค่น้อยนี่ขอกินมากมากกว่าในสภา นะครับไม่ได้แปลก
ดูบรรยากาศเงียบเหงาไหมคะเมื่อวานนี้เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
มันแน่นอนเพราะว่าเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยมันเปรียบเสมือนสงครามกลางสภา ระหว่างสามปอ เพราะว่าสามปอกับพวกผมนี่ซึ่งอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วก็มีก้าวไกลมาร่วมด้วยนี่ มันเหมือนฝ่ายตรงกันข้ามอย่างชัดเจน เพราะว่าตอนก่อนลงเลือกตั้งเนี่ย พวกเราก็ประกาศว่าต้องยังไงก็ มันเหมือนความชัดเจนในภาคสนามจนเข้ามาสู่ในภาคสภามันก็แน่นอนที่สุด นะครับงบก็เป็นอาจจะบูกันตั้งแต่เรื่องงบประมาณจนไปถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในสมัยที่แล้วสมัยนี้
เมื่อวานนี้ได้คุยกับท่านนายกบ้างไหมคะนายกมีการกำชับหรืออะไรยังไงกันบ้างไหมคะกับสส ของพรรค
คุยตลอดแทบจะคุยตลอดเลยเพราะว่าพี่ได้รับมอบหมายให้เป็นคนดูแล ผู้แทนน้องๆพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นผู้แทนไว้ประสานงานพร้อมด้วยกับ ณัฐวุฒิหรือเอิร์กซึ่งเป็นเลขาวิป ก็ประสานตลอดแล้วท่านนายกก็อยู่ที่ M1 อยู่ตลอด ก็คุยกับผู้แทนอยู่ตลอดแต่ท่านไม่ได้กังวลเรื่องในสภานะครับ ไม่ได้กังวลท่านก็มาเยี่ยมเดี๋ยวก็ขึ้นไปห้อง บางช่วงโอกาสก็ให้ผู้แทนพรรครัฐบาลก็ดีหรือพรรคฝ่ายค้านก็ดีเปิดโอกาสให้ ไปพบปะเป็นการส่วนตัวที่ห้องเพื่อนำปัญหาต่างๆในพื้นที่ ไปหารือเช่นเมื่อวานที่ประสบผลสำเร็จก็ยกตัวอย่างเช่นจังหวัดศรีสะเกษ มีเพื่อนผู้แทนจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าหอมแดงอ่ะช่วงนี้ราคามันลดมาก ท่านก็เลย สั่งให้ผู้มีส่วนรับผิดชอบในกระทรวงพาณิชย์พวก ที่มีส่วนรับผิดชอบไปแก้ปัญหา นะครับเมื่อวานก็เป็นที่พอใจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษในระดับหนึ่งแล้วก็เข้าใจว่าอีกหลายเรื่องเพราะพี่เองก็ ผมเองก็ไม่ได้ไปนั่งตรงนั้นตลอดก็นั่งอยู่ในห้องประชุม นะครับ
อย่างเมื่อวานคุณจุรินทร์เนี่ยได้มีการอภิปรายเกือบจะพาดพิงไปถึงคุณทักษิณเรื่องการประท้วงขึ้นมา
เมื่อวานเหมือน
วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้มันจะมีอะไรอีกครับ
ผมคิดว่าในสภาวันนี้เขาแยกแยะออกยกเว้นคุณจุรินทร์ ผมก็ที่ผมลุกขึ้นประท้วงนี่ผมมองว่าคุณจุรินทร์นั้นเป็นนักการเมืองอาวุโส ถ้าเป็นน้องๆเด็กๆไปอภิปรายนี่ผมก็ไม่ค่อยไปซีเรียสนะครับ
ถ้ามีการพาดพิงคุณทักษิณก็คือครูมานิตก็จะ แต่เขาที่ประท้วงกันมาต่อเนื่อง
มันไม่ใช่เชิงประท้วงอะต้องชี้แจงข้อคิดเห็นกันหน่อยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นผมก็อยากให้สังคมได้เข้าใจเหมือนกัน นะครับเพราะว่าการพูดอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยโดยไม่มีใครชี้แจงบ้างเนี่ย บางทีมันก็ทำให้ คนคิดว่าเป็นเรื่องเท็จเรื่องจริง นะครับผมบอกแล้วใครลุกขึ้นมาเรื่องนี้ผมต้องชี้แจงอยู่แล้วผมต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะเพียงแต่ว่าเมื่อวาน อาจารย์มาน้อยเวลาผมน้อยไปหน่อย นะครับแต่ผมก็เข้าใจว่าท่านทวีจะมาชี้แจงอยู่ นะครับก็ผมบอกแล้วว่าเรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยว กับ เรื่องของงบประมาณเนี่ยอย่าเอาเข้ามาต้องเข้ามาคุณเห็นไหมคุณสิริกัญญาเมื่อวานอภิปรายไปเยอะแยะคุณชัยธวัฒน์เยอะแยะ ผมบอกแล้วมีเรื่องเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับในงบประมาณใน3 ล้านล้านกว่านี่ทำไมต้องลากเรื่องนี้มาแล้วก็ลากมาเพียงคนเดียวมันเหมือนกับเจาะจงนะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วในวันนี้ท่านก็ไม่ได้ มาเล่นการเมืองอะไรแล้ว นะครับผมอยากให้ความเป็นธรรมกับท่าน นะครับใครจะมองยังไงก็อาจจะมุมมองของแต่ละคนนี่มันต่างกันนะครับหลักการและเหตุผลของแต่ละคนนี่ต่างกันผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าท่านนายกทักษิณโดนกลั่นแกล้ง นะครับ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งท่านโดนกลั่นแกล้งเมื่อท่านนายกยิ่งลักษณ์วันนี้ เรื่องคุณทวินเปลี่ยนสี เห็นไหมฮะ วันก่อนตัดสินว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์นายกปูย้ายคุณทวินไม่ให้ความเป็นธรรมอย่างนู้นอย่างนี้กระทั่งที่มาของศาลปกครองตัดสินบ้างแล้วก็หลายศาล พอมานี่วันนี้บอกว่าเป็นความชอบธรรมว่าผู้นำเนี่ยสามารถที่จะ ย้ายข้าราชการเพื่อให้เกิดความสมดุลในการทำงานได้ นะครับ ถามว่าวันนี้ ใครช่วยอะไรคุณยิ่งลักษณ์ได้บ้างไหม เขาโดนไปแล้วแล้วเขาก็ต้องอยู่ต่างประเทศนี่ยกตัวอย่าง นะครับในขณะที่วันนั้นเนี่ยการไล่ล่านี่เกิดขึ้นแต่ว่าวันนี้ มาบอกว่า เป็นการ ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบของเป็นผู้บังคับบัญชาเพราะท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นผู้บังคับบัญชาในการดูแล ยุคนายก หลังๆมาก็ย้ายเยอะไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าถามว่าใครเรียกร้องเรื่องนี้ให้กับ คุณยิ่งลักษณ์บ้าง นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ
คุณมานิตครับเมื่อวานนี้ได้มีการพูดคุยกันในระดับสมาชิกบ้างไหมครับกับการปรามาสที่บอกว่านี่เหรอเพื่อไทยที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเศรษฐกิจจากการอภิปรายของคุณไหม
เรื่องอย่างนี้ผมมองว่าเป็นวาทกรรมมากกว่ามันเป็นมุมมอง นะครับเหมือนเมื่อวานคุณไหมก็ผมก็ยอมรับในการอภิปรายของเขาในการแต่ว่าบางเรื่องผมก็นั่งมองเช่นยกตัวอย่างเขาถามว่าเขาพูดว่ารัฐบาลประยุทธ์ไปดาวมาเนี่ย เอาแล้ว คนเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีคนเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการมาไม่รู้กี่กระทรวง มาอภิปรายที่ตั้งแต่ถุงเท้าขึ้นไปแล้วก็พยายาม พายเรือออกนอกกรอบนี่เป็นสไตล์เดิมๆนะครับเป็นสไตล์เดิมๆแล้วผมก็อยาก ท่านอภิปรายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่แปลกแต่อยากจะเตือนเท่านั้นเองว่า เรื่องนี้ ถ้าจะอภิปรายมันก็มีเวทีของเขาอยู่แต่ว่าในงบประมาณเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะครับกับความเจ็บป่วยการล้มป่วยของท่านนายกทักษิณที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวในงบประมาณเลยและท่านก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้อง กับเรื่องงบประมาณจริงๆคนป่วย ของกรมราชทัณฑ์หรือคนป่วยที่ มีเรื่องราวเหล่านี้มีจำนวนมากแต่ท่านก็พยายามลากมาก็เป็นสไตล์ของท่านจุรินทร์จนกระทั่งว่าวันนี้ ก็ดังที่เห็นนะดังที่ปรากฏผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงในพรรคของเขาแต่ดังที่ปรากฏนะครับ
เห็นว่าลุกขึ้น
ว่าลุกขึ้นประท้วงเร็วไปอะค่ะเพราะว่าคุณจุรินทร์ยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยเมื่อวาน
ถ้าถามในวันนี้ก็เหมือนก็จะเร็วไปนิดนึง นะครับอันนี้ก็ยอมรับว่าจะเร็วไปนิดแต่ ผมคิดว่าประท้วงไว้ก่อนแล้วผมก็เข้าใจว่าตามที่ผมคิดไว้ว่าท่านทวีสอดส่องซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็คงที่จะ มาพูดต่อ นะครับมาพูดต่อเพราะท่านรับผิดชอบโดยตรงไอ้เรานั้นเป็นเพียงสมาชิกสภาผู้แทนไม่ใช่เสนาบดีกระทรวงยุติธรรมนะครับ
คนจะมองว่าเราเป็นองครักษ์ไหมครับ
เขาเลยเราร้อนตัว
อะไรครับ
คนจะมองว่าเราเป็นองครักษ์ไหมครับ
ก็แล้วแต่มุมมองแต่แน่นอนที่สุดครับในความเป็นพวกผมที่อยู่โดยเฉพาะผมเองเนี่ย ผมมาจากผู้แทนพรรคไทยรักไทยนะตั้งแต่ปี 44 นะคนที่เป็นหัวหน้าพรรคในวันนั้นชื่อทักษิณชินวัตรนะ แล้วก็มา คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็มาถึงวันนี้คุณแพทองธารซึ่งมีคุณเศรษฐาเป็นนายกก็ถือเป็นเรื่องปกติที่คนรู้จักกันเป็นคนที่ผมเคารพนับถือ นะครับก็พยายามเรียกร้องหาความเป็นธรรมผมถาม น้องๆว่า17 ปีที่ท่านอยู่ต่างประเทศที่ผมเห็นพรรคต่างๆนี่ เรียกร้องให้ความเป็นธรรมกับท่านไหมวันที่ท่านโดนปฏิวัติ ก็ด่าซ้ำเติมมาตลอด พอวันนี้กลับมาเมืองไทยนี่มา ยอมรับในกติกาแต่เพียงแต่ว่าปัญหาสุขภาพร่างกายท่านไม่สบายท่านป่วย อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ดีหรือผู้มีส่วนรับผิดชอบที่ทางฝ่ายราชการก็ดี นะครับก็ได้ทำเรื่องถูกต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ ถึงเวลาหนึ่งก็พยายามพายเรือลากเข้ามาในสภาผมว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับผมว่าไม่ยุติธรรมที่นักการเมืองระดับผู้สูแบบท่านจุรินทร์อย่างนี้ลากเข้ามา แต่ถามว่าผมเป็นองครักษ์พิทักษ์ไหม ผมตอบแบบไม่อายเลยว่า บางครั้งมันมีความจำเป็น นะครับเพราะว่าเขาก็ เป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสยืนอยู่ในสภาในวันนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 นะครับในวันนั้นที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยอยู่ครับ
พรรคเพื่อไทยจะทำยังไงให้ประเด็นคุณทักษิณไม่กลายเป็นความคลางแคลงใจหรือคำถามต่อสังคมเรื่อยไป
ไอ้นี่ผมก็ต้อง